อันนี้ก็ไว้ตรงนั้นแหละเนาะ
ค่ะข้างในเลยค่ะ ส่วนไอ้ที่ตรงนู้นก็
เดี๋ยวไว้กัน
ซ้อนซ้อนอันเดียวดีกว่าค่ะคุณต่ายอันเดียวค่ะอันเดียว
อย่างเดียวใช่ปะ
ค่ะแค่สิบ อ่าพันแพ็คเองค่ะ ค่ะข้างล่าง
มีอีกไหมอ่ะ
ค่ะมีมีมีค่ะ
อ๋ออันนั้นใช่ไหม
อ่าเรียงเรียงนี้ได้ไหมคะเรียงแบบอ่าไม่ไม่ใช่เต็มพื้นที่ค่ะเรียงแบบอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะเรียงเรียงอ่าลายขวางค่ะจะได้สามสาม ค่ะมันจะได้สามสาม ได้สาม แล้วมันจะเหลืออีกสองอ่ะลูก ส่วนส่วนส่วนอ่า
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เห็นวางเห็นอยู่ตรงนั้นมันสาม
ค่ะ อันนี้ส่วนอันนี้ อ่ะหนูตรงนี้ได้ลูก เดี๋ยวจะเอานี้ไว้ข้างใน อ่ะ เดี๋ยวนี้ หนูหนูใส่ตรงนี้ลูกหนูจะใส่ตรงนี้ค่ะ อ่าโอเค อันนี้ไปวางไว้ข้างหน้าลูกวางไว้ตรงนี้ของคุณเจินวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ลูกมีมีอีกสองอัน เดี๋ยวอันนี้ไปไว้ในตักอีกสองอันลูกอีกสองอัน ตรงสองอันข้างบนเลยลูกข้างบนเนี่ยนี่ไง สองอันเฉพาะข้างบน ของน้องเจด อ่า อ่าแล้วข้างล่างนี้ไม่ใช่อันนี้ของพระที่ป่าช้า เอ้ยเดี๋ยว ส่วนอันนี้ มัดใส่ปาก ของน้องเจดเดี๋ยวจะไปไว้ข้างหน้าเหมือนกัน
ก็ต้องวางตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ ของท่านเจ้าคุณสมเด็จ
วางข้างหน้ามันเหรอไปวางได้ไหมมันมีสลับ
ได้ได้ค่ะอันนี้ใส่ตักคนละอันนี้ของท่านเจ้าคุณสมเด็จจะถวาย โอเค อันนี้โดนัทตกไข่ ถวายท่านเจ้าคุณสมเด็จ อันนี้ที่หอฉัน อันนี้ ปลาร้าเจียวบอง นี่หอฉัน